เออเลิศ <laughs> ทิ้งมันทิ้งกูไว้กลางดาดฟ้า จริงกูไม่ต่างกับนนท์ไม่กูไม่ต่างกับโอมเมื่อกี้เหมือนกูยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วแบบเออ
อ๋อ
ยืนมึงยืนงงต่อไป
งงอยู่แล้ว
<laughs> จริง อ่ากลับมาที่คลิป recap นะครับผมเป็นยังไงบ้าง อี พี นี้พี่อาร์ม
เหมือนคนดูโดนต่อยอ่ะเออแบบต่อยหมัดหนักมากเลยนะ อี พี เนี้ยคือเศร้าตั้งแต่ตอนที่อยู่บนคอนเสิร์ตแล้วเหมือนว่ามันมันไม่ใช่แค่แบบปานเอาเพลงไปร้องอ่ะแต่มันคือแบบเฮ้ยเขาร้องกับคนอื่นแล้วเขาสามารถโชว์ได้จนจบเพลง
อืม อืม
ได้เสียงปรบมือได้รางวัลโดยที่เพลงเพลงเนี้ยไม่มีเราอ่ะ
อืม อืม
เออเขาอยู่กับคนอื่นนะเขาอยู่ได้อะแต่พออยู่กับเราอ่ะมันมีแต่อุปสรรคอะทำไมแบบเราสองคนถึงแบบแค่เพื่อนอ่ะมันยากนะ
อืม
อืม
เหรอเออ
แค่แค่เป็นเพื่อนกันอะที่จะจะร้องพูดแล้วจะร้องไห้อะจริงๆมันทุกคนรู้สึกเหมือนกันป่ะว่า
จริงจริง
อี พี เนี้ยมันแบบ
จริง
คือปกติฉากจูบซีรีส์วายอะเราจะรู้สึกฟินจนแบบฟินจนตายอะแต่นี่คือมันเป็นความรู้สึกแบบมันเหมือนมันจะร้องไห้นี่จริงจะร้องไห้อยู่เลยเนี่ยความรู้สึกมันมันมันเหมือนแทงอะ
จริง แล้วพอแบบมาอยู่บนดาดฟ้ามันแบบเออแบบเหมือนทั้งคู่อ่ะมันรู้สึกอ่ะทั้งคู่มันรู้สึกแต่แบบแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะแบบมันมันไม่มีอะไรที่แบบมันจะสามารถแบบโคจรมาได้เลยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าก็แบบถามกันย้ำๆว่าแล้วมึงจะเอายังไงกับกูอะไรเงี้ย
อืม อืม จริง อืม
จนแบบสุดท้ายมันจบที่จูบอ่ะมันเหมือนแบบเออเนี่ยมันคือคำตอบแต่มัน มันก็เท่านั้นอ่ะ คือมันจูบแต่มันก็แบบมันไม่มีอะไรที่แบบจะ
จริง
support คู่ของเราเลยอ่ะ
อืม จริง
โอ้โห
เอออะไรแบบเนี้ย
ในในมุมมองเรานะฉากที่คอนเสิร์ตอ่ะเขาแบบดีไซน์มาดีมากเสื้อตัวละครทุกตัวรวมกันอ่ะเป็นสีรุ้งนะมันมีความเป็นแบบ แอล จี บี ที สูงมากเขาให้ตัวละครทุกตัวใส่เสื้อมาเป็น feel แบบเจ็ดสีเลยคือเหมือนให้รู้เลยว่าเนี่ยมันคือบทเพลงของความรักของ แอล จี บี ที จริงๆที่แม้ว่าเราจะรู้ว่าเรามีความรักต่อกันและกันแต่อันนี้เราคิดนะสมมติว่ากฎหมายบ้านเมืองหรือว่าคนรอบข้างมันยังบอกว่า เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรือว่าไม่สามารถที่จะไปถึงจุดเหมือนความรักในเพศชายและหญิงที่แต่งงานกันได้มีสิทธิเท่าเทียมกันได้คนอื่นยังบอกว่าเราอะทำไม่ได้แม้ว่าเราอะจะบอกว่าเราอะรักกันแต่คนอื่นอะไม่ได้เห็นด้วยกับความรักของเราและเราจะรักกันได้ไหมแค่คำว่าเพื่อน
อืม อืม
ยังไม่ได้เลย
อ่าฮะ
เออเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ
เจ็บมาก
เขา
มันสะท้อนนะ
มันสะท้อนได้ดีจริงๆแบบตั้งแต่แบบผู้ใหญ่มองแล้วมันก็เหมือนกับสิ่งที่ผู้ใหญ่เขามองเราเนี้ยที่เขาปฏิเสธว่ากฎหมาย แอล จี บี ที มันมีไม่ได้มันคือสิ่งที่ผู้ใหญ่มองอ่ะมันคือกรอบที่ผู้ใหญ่เขาครอบเอาไว้
อืม
แล้วก็ส่งผลมาถึงเด็กที่เขามีความรักคนเขาจะรักกันมึงเสือกอะไรด้วยเอางี้ดีกว่าคือแบบ feel เอาง่ายๆคือคนเขาจะรักกันมันหนักกระบาลใครหรอทำไมถึงต้องมายุ่งกับ relationship ของเขาแม้แต่ผู้หญิงบางคนที่เป็นวัยรุ่นยังบอกเลยว่าแกไม่ได้ชอบฉันผู้หญิงก็รู้แล้วอ่ะมันเรารู้สึกว่าซีนมันแบบมันดีนะผู้หญิงคนนั้นอะอิงอ่ะเป็นเหมือนตัวแทนของผู้หญิงที่บอกว่า
อืม
แกไม่ใช่ผู้ชาย
อืม
แกไม่ต้องมาหลอกตัวเองว่าแกเป็นผู้ชายสิ่งที่แกพูดอ่ะ
ที่แกทำอยู่อ่ะมันไม่ใช่
มันไม่ใช่
มันไม่จำเป็นจะต้องมาคบกับฉัน
อืม
ใช
เพื่อที่
่
ทำให้แกแบบว่ามีความสุข
ใช่
ฉันรู้ในความคำพูดของอิงคือฉันรู้นะว่าแกมาจีบแต่ฉันไม่ได้รู้สึกว่าแกมาจีบฉัน
จริง ใช่เพราะฉันรู้มาตั้งนานแล้วฉันฉันรู้มาตั้งนานแล้วเผลอๆอิงเนี่ยจินจะทำกำไรคู่ให้
เออ
คือกูรู้อ่ะกูกูมองออกอ่ะอิงบอกว่าโอ๊ยอีภัทรกูมองออกตั้งแต่มัธยม
เออ
เออ
เพื่อนสนิทมันดูออกอยู่
จริง
เออ
แล้ว
คือแบบจริงๆกำไรกูมีหลายสีนะแต่อีคู่เนี้ยกูจะจิ้นกูจะจับ
เออ
จริง
ให้มันเป็นสีเดียวกันตัวพีเหมือนกัน
หรือ
หรือว่าอิงอาจจะรู้ด้วยซ้ำเพราะว่าตัวละครอิงอาจจะ
เออ
feel แบบฉันก็รู้ว่าฉันก็ไม่ชอบผู้ชายเนี่ยมันคือสิ่งที่ฉันเข้าใจว่าฉันชอบพาไงมันเป็น
อืม อืม
feeling เหมือนตอนที่ฉันแบบฉันชอบผู้หญิงอะฉันไม่ได้ชอบผู้ชายฉันชอบผู้หญิงอะไรอย่างนี้
หรือที่เขาทำกำไรคือเขาต้องจงใจจะให้ทั้งสองคนแบบรู้ใจตัวเองกันหรือเปล่าหมายถึงแบบ
เอออาจจะ
มันอาจจะให้แบบมีเป็น
ใช่ อาจจะ
อะไรที่มันต้องไปคุยกันหรือเปล่า
มันเป็นสัญญาแบบทางการเมืองที่แบบ
เออเออ
ใช่
ที่ดีที่ดีมากๆอืม
เพราะเขาจี้อยู่แล้วเห็นปะเขาจะแบบเดินไปบอก ยังไงเนี่ยคู่เนี้ย
อืม
เออ
ยังไง
อืม
เฮ้ยมีรับลมคมใน
เนาะ
อืม
ดูออกอะไรเงี้ยมีพิรุธอะไรเงี้ยคือแบบอิงรู้อยู่แล้วจริง
อืม อ่ะเรารู้สึกว่าซีนอ่ะเขาเลือกเขาเลือกซีนที่ให้ภัทรกับภัทรกับปราณอ่ะไปสารภาพรักกันคือไปจูบกันบนดาดฟ้าใช่ปะที่ลับอ่ะ
อืม
เออมันเราว่ามันเป็นมันเป็นสถานที่ลับเหมือนกันดาดฟ้าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นที่ปลอดภัยเป็น safe zone ของเขาทั้งคู่ที่ไม่มีใครเห็นอะแล้วทำไมความรักของ
อ่า
แอล จี บี ที อ่ะมันต้องไปแบบ
ในที่ที่รับรับคนน่ะเนาะ
เออ ใช่ทั้งที่จริงๆแล้วเขาอ่ะเขาก็ถามเห็นปะประโยคประแกที่ภัทรถามที่ภัทรบอกว่ามึงอยากเป็นเพื่อนกับกูเหรอเราจะเป็นเพื่อนกันได้จริงๆเหรอ
อืม
ๆอืม
มันก็เหมือนกับ
หมายในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยไม่เออ
แล้วแบบ
ทำไมทำไมแบบเรารักกันแล้วเราต้องหลบซ่อนๆอ่ะทำไมถึงไม่ทำให้ทุกอย่างมันถูกกฎหมายให้มันถูกตามสิทธิเสรีภาพที่เราพึงจะมีตามสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ที่มนุษย์เกิดมามีสิทธิ์ที่จะรักใครก็ได้เว้ย
อืม อืม
ใช่
ไม่ว่าเราเป็นเพศอะไรก็ตามเราสามารถที่จะรักใครก็ได้ มึงรู้ว่าผีมันมีอ่ะมึงก็รู้ว่าเกย์มันมีเบี้ยนมันมีไบเซ็กชวลมันมีแต่พยายามจะปิดว่ามันไม่มีอ่ะ
ใช่
เหมือนรู้ว่ารู้ว่าผีบนโลกนี้มันมีแต่แบบไม่เชื่อว่าผีมันมีอ่ะเข้าใจความหมายปะ
อืมแล้วแบบ เราเราเราเกลียดคำพูดที่แบบเหมือนว่าประเทศเรายังไม่พร้อม
อืม
คือคือแบบมึงมันมันไม่ใช่โรคนะที่แบบมันจะรักษาได้อะอันเนี้ยคือคนเนี้ยป่วยที่คิดแบบนี้
อืม มันควรมองทุกคนเป็นมนุษย์อะไม่ได้มองทุกคนจากการแบ่งว่าใครเป็นเพศอะไรแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบสัญลักษณ์เหมือนสีเสื้อของนักดนตรีทุกคนซีพูดถึงซีนจูบบนดาดฟ้าหน่อยไหมมันเป็นยังไงบ้าง
คือแบบเราอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการจูบที่มันเต็มไปด้วยความหมายอะ
อืม
มันมันแฝงไปด้วย meaning อะไรหลายๆอย่างคือแบบปกติเราดูเรื่องที่เป็นซีนจูบของคู่วายเออมันฟินมันคือความรักเขารักกันมากๆอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้มันเหมือนแบบ
อืม อืม
คนมันแบบมันโหยหา
อืม
มันแบบเฮ้ยเขารักกันนะเขารู้สึกกันแต่แบบมันอุปสรรคมันเต็มไปหมดแล้วเหมือนคนที่แบบไม่ได้เจอกันคู่รักที่แบบห่างกันนานๆแล้วแบบมาเจอกัน
อืม
เออเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ safe zone ตรงนี้เราจูบกันได้แหละเราสามารถที่จะบอกความรู้สึกกันและกันได้แล้วมันมันมันโหยหามันแบบดูดดื่มอ่ะแบบ
อืม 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 มันคือความรักที่เขาทั้งสองคนอะรู้มาตั้งนานแล้วเว้ยว่า
ใช่ใช่
อืม
เขาอะรักกันแต่อย่างที่เราบอกเลยคือ environment รอบๆอะ มันกรอบมันครอบเขาทำให้เขารู้สึกว่าเรารักกันไม่ได้ เราเป็นเพื่อนกันไม่ได้ ทั้งที่จริงๆเราคือมึงรักกันน่ะเข้าใจแบบว่าเออนั่นแหละอันเนี้ยมันคือแบบมันคือสิ่งที่สะท้อนจริงๆอ่ะมันสะท้อนมากๆอ่ะ
เจ็บมาก
ใช่แล้วเขาปูมายาวมากเลยนะก่อนที่จะไปถึงดาดฟ้าคือเขาปูตั้งแต่ฉากต่อยข้างล่างอะ
เออ จริง
ว่าทำไมอ่ะแบบกูเป็นเพื่อนกูบอกบอกคนอื่นไม่ได้เหรอว่าแบบ
อืม
ว่าเราแบบมีมีความรู้
ว่าเรารู้สึกดีต่อกันหรือเรามี
และจริงๆ
something ต่อกัน
และจริงๆอ่ะมันตอนที่พูดข้างล่างอ่ะหรือว่า อี พี ทั้งตอนอ่ะไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้ทุกคำมันเหมือนพูดว่า มึงกับกูคุยกันอยู่อ่ะ
อืม
เข้าใจกันปะไม่จริงๆเธอรู้สึกกันป่ะว่าแบบ
อ่าเข้าใจ
มึงกับกูคุยกันอยู่อ่ะกูหึงมึงอ่ะที่มึงไปยุ่งกับคนนั้นทำไมอยากให้มันรู้ไม่ได้แล้วไงมันหึงมึงเหรออะไรเงี้ย
เออ ตอน ตอนเช้ายังกินกินข้าวเช้าอยู่ด้วย
เออ นอนก็นอนด้วยกันกินข้าวก็กินด้วยกันอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้เออเข้าใจเข้าใจ
คือแบบกูชอบมึงอ่ะกูกูบอกคนอื่นไม่ได้หรอกก็กูชอบมึงกูคลั่งรักมึงอ่ะอย่างเงี้ย
เออ
เราว่า feeling เนี้ยมันคล้ายๆกับคนที่มีแฟนเป็นดาราปะ
เออ เออใช่
มันเหมือนแบบ
แอบแอบ
ทำไมอ่ะทำไมแบบเราเราต้องอยู่แต่ในที่ลับเหรอเอออะไรแบบ
เพราะสังคมมันครอบเหมือนกันไง
ใช่ใช่
สังคมมันครอบว่าถ้าเป็นดาราแล้วมีแฟนจะไม่ดังจะความนิยมลดน้อยลงอะไรเงี้ยสังคมมันครอบมันก็เลยทำให้เขาต้องมีความลับแบบปิดๆอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็สะท้อนเห็นเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วอยากจะรักทำไมต้องปิดอ่ะพี่ยาย่าได้บอกเอาไว้เหมือนที่
มันคือแบบ ใช่ใช่ใช่ ใช่
กับความรักไม่ใช่ความ
ความรักไม่ใช่ความลับก็อยากจะรักทำไมต้องปิด เออ
Make it happen make
make it happen
happen make it happen make it happen
it happen make it happen มาเล่นน้องจอด อ่านั่นแหละ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
มันไม่จำเป็นต้องปิดมันต้องเปิดนะเติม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 
เออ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 
มันแน่น ก็เราต้องเปิด
แล้วเห็นสายตาเมื่อกี้ปะเธอเห็นสายตาพัดเมื่อกี้ไหมตอนที่ตอนที่แบบพูดกันแล้วร้องไห้น้ำตาหยดออกมา
ค่ะ โอ้โห เออไม่คิดว่าแบบซีนนี้จะได้เห็นแบบพูดกันอยู่แบบเหมือนพูดปกติเลยนะแต่น้ำตาคือแบบสั่งได้เลยทั้งคู่ด้วยนะ
อืม มันคือกูรักมึงมานานแล้วว่า
เออมันแบบมันอั้นจนแบบมันมันออกมา
อืม
ออกมาเองโดยที่แบบไม่ได้เค้นอะ
แล้วใดๆคือโอมอ่ะ ปกติแล้วโอมอ่ะไม่ได้เล่นดีฟอย่างงี้ปะหมายถึงว่าเวลาโอมเล่นอ่ะ
เล่นอะไร
เออแล้วแล้วพอพอเนี้ยคือแบบนับถือนะแบบ respect คือแบบว่าแบบเรารู้สึกว่าโอมถ่ายทอดตัวละครพัดออกมาได้แบบเออเนี่ยพัด เนี่ยคือพัด เนี่ยคือพัดที่เรารู้จักตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
เออจริงก็ทิ้งหินตั้งแต่เปิดเรื่องเลยนะที่บอกว่ามึงเป็นเมียกูไง กูไม่ใช่เมีย
เออ
เดี๋ยวเรามาแข่งกันดิใครเป็นผัวเป็นเมียกูวะ เดี๋ยวก็มาแข่งกันดิคอยดูดิ
เออก็ได้คบกันเนาะ
อ่ะ อี พี นี้สนุกมากทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนต่อไปกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
มึงกับไอ้พัดอะ มีอะไรที่พวกกูไม่รู้อยู่ปะ
ทะเลอีกแล้วทะเลอีกแล้ว
ลองสักแป๊บไหมแบบ จริงๆแล้วพี่เนี่ยก็อยากเลิกคบอยู่แหละ แต่ว่าสงสารนะเขาไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ด้วย
เฮ้ยมีเด็กน้อย
ชอบมึงแล้วอ่ะ ก็บอกมาดิ
กูไม่ได้ชอบมึง
ไปเที่ยวกันสองคนเหรอ
งั้นม แข่งกัน
อ๋อ
ใครรู้สึกก่อนแพ้ ดิว
โอ้ย
ไปเที่ยว
โอ้ย
ไปเที่ยวกันสองคนเหรอ
เออเขาไปฮันนีมูนก็อ่ะ จุ๊บจุ๊บแล้วก็ต้องมาออกเขาเรียกอะไรเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ คืนเข้าหอ <laughs> ต่อไปก็คือแบบบินตรงไปฮันนีมูนเลยจ้า
เออ แล้วแบบเขาใส่ความเป็นพี่ออฟเยอะมากใครรู้สึกก่อนแพ้
อืม
เพลงก็เหมือนกันเพราะเราคู่กันแล้วก็แบบเพลงของเราสครับทั้งนั้น
เออ จริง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 
อืม
มีอะไรที่พวกกูไม่รู้อยู่ปะ
อ่าเสียงไว
อันนี้เสียงไว ไวพจน์เป็นพืชเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงไวก็คือไวบอกว่ามึงไก่พัดอะมีอะไรที่กูอะไม่รู้หรือเปล่าวะก็คือไวพจน์เป็นพืชเฮ้ย
อ่า ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้ ปานไม่มาห้าวนี่ไวกิ้งแล้วนะ <laughs> โดนปิ้วปิ้วกิ้งเลย
เออ เออแสดงว่าหลังจากจูบเราเขาก็ตึงๆกันนิดนึง
อืม
อืม
เพื่อนก็คงมาสอบถาม
ตอนแรกฉันคิดว่ามาเข้าค่ายมันเหมือนมีคนอื่นด้วยเมื่อเมื่อเรารู้ว่ามันจะจบยังไงเราไม่เริ่มตั้งแต่แรกดีกว่าวะก็คือเหมือนรู้ว่ารักของเรามันเป็นไปไม่ได้อะ
อืม
เราไม่ควรจะรักกันดีกว่าไหมอย่างงี้ป่ะเฮ้ยแล้วทะเลสีดำด้วยนะ ทะเลสีดำแต่เรารู้สึกว่าฉากทะเลจะเป็นฉากที่ทำให้เขาอะได้มีความเป็นตัวเองมากขึ้นได้เปิดใจมากขึ้นเพราะว่าตอนเนี้ยเสื้อทั้งคู่ปกติเป็นแดงเหลืองใช่ไหมตอนนี้เสื้อก็กลายเป็นสีเดียวกันละ
อืม ถูก อ
ใช
เออ่เป็นสีน้ำเงินเหมือนโดนน้ำทะเลแบบเหมือนโดนน้ำทะเลแบบซัดซัดสีที่เป็นทิฐิซัดซัดอะไรที่เป็นคนอื่นออกไปแล้วเราไปอยู่ในโลกของเราสองคนเรา
ืม อืม เออเนาะ
ใช
ลองคุยกันดูซิว่าว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
่ คิดว่ามันน่าจะสดชื่นเหมือนกับโออิชิที่ได้วิตามินซีสองร้อยมิลลิกรัม
Reduce Reuse Recycle เออเราจะเอา
เออ
product นี้กลับมาทำใหม่หรือเปล่าให้จากคนที่แบบทะเลาะกันกลายเป็นแฟนเพื่อเออหรือว่า relationship เอ้ย
เอ retweet ไปเลยสิคะ
เอ้ย
ว่าเขาได้กัน
แล้วก็ซีนสุดท้ายเมื่อกี้ที่นั่งกันที่เรือก็คือในตัวอย่าง
อืม อืม
ก็ที่บอกว่ามึงกับกูมาแข่งกันใครรู้สึกก่อนแพ้เออ
อืม
จึงดิว
เดียว
ก็มันดิวในตัวอย่างไงดิว
เออเออจ้าจ้า
ไปด้วยกันนะ
ใช่
เออวะ
อ่ะเขาก็เล่นเขาก็เล่น
เออ เอออ่ะมันก็แบบ Easter egg เนาะมันมันคือ
เออ
Destiny แหละ
มันมีสองอย่างแล้วบางเอเซ่กับพวกมึงอะคิดคิดเยอะ
เออ
จริงๆ อี พี เนี้ย ยกให้ณนนท์กับโอมเลย
ค่ะ
รู้สึกว่า the best ของ the best ใดๆทั้งสิ้นก็คือตัวละครอ่ะมันมัน impact จริงๆมัน
อืม
impact แล้วมันมันร้องไห้แล้วน้องเล่นได้ได้ดีจริงๆยอมรับมากๆจริง
ใช่ แล้วแบบนักแสดงสมทบอ่ะดูไม่รำคาญเลยอะ
ยังไม่ปูเออยังไม่ปูปมพ่อแม่เลยนะว่าแบบมันทำไมมันต้องทะเลาะ
จริง
เกลียดกันเรื่องอะไร
กันขนาดไหนเนาะ
จริงทะเลาะอะไรกันนักกันหนาเออเหมือนที่เรามองการเมืองไงทะเลาะอะไรกันเนี่ยเออจริงๆนะเวลาเรามองเรามองผู้ใหญ่ที่เขาทำการเมืองอะเราก็รู้สึกจะโกรธกันอะไรจะแบบจะทะเลาะอะไรกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาร่วมมือกันไหม
จริงรุ่นกูที่ต้องมาตกเป็นวิบากกรรมอะ
เออ อะไรเงี้ยถูกต้องเธอ
รักกันจะอยากจะรักกันก็รักกันไม่ได้อุ้ย เออว่าเพราะว่าพวกคุณอะผู้ใหญ่อะ ทะเลาะกัน
อืม
และปูกันไว้ทำให้พวกเราที่เป็นวัยรุ่นเยาวชนเจนใหม่อะอยากจะรักกันทั้งที่เราไม่ได้มีปัญหากันอะไรกันและกันแต่เราต้องมานั่งทะเลาะกันไปกับคุณด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออว่ามึงจริงๆด้วยเพราะสังคมมันครอบเราเอาไว้
การเมืองจ๋าๆเลย
อืม
แม้แต่เราจะรักกันด้วยเรื่อง แอล จี บี ที อ่ะเพศคุณยังมากรอบเราเลยว่าเราห้ามรักกันหลายคนอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าแบบว่า แอล จี บี ที รักกันได้แค่กฎหมายไม่ยังไม่อยากให้แบบแต่งงานกันได้การที่คุณบอกว่ากฎหมายแต่งงานกันไม่ได้นั่นแหละคือการที่คุณบอกว่ามึงไม่ควรรักกัน
อืมเขาปฏิเสธแบบ
อืมไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วเราและเชื่อเลยว่าจริงๆถ้าเกิดเรื่องนี้ถ้าเราเป็นคนทำนะเราเป็น production เราจะให้พ่อแม่ทะเลาะกัน ด้วยเรื่องที่แบบ เข้าใจ feel ปะ
อืม
อืม
แล้วแบบพายกระบาลพอตอนจบแบบ
ฮะ
ฮะถ้าเราทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเหรอ
ก็เลย เออ
feel แบบสมมติแบบถังขยะเกินอะไรกันอย่างเงี้ยสมมติสมมติหรือว่าอะไรเงี้ยไม่คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะ
อ่า อืมแต่
แล้วมันทำแล้วเด็กต้อง feel แบบฮะ
นี่เสียเวลามาสิบห้าปีที่
เออที่กูเป็นเพื่อนกันไม่ได้รักกันไม่ได้เพราะว่า
ไอเนี้ย
แค่เนี้ย
เออมันน่าเสียเสียใจนะเว้ยถ้ารู้อะถ้าเรารุ่นเรารู้แล้วเขาแบบอ้าวปัจจัยเหตุสำคัญใช่ไหมที่ทำให้ทุกวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้
เออจริงจริง จริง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 อ่ะวันนี้สนุกมากครับทุกคน
ค่ะ
ก็เต็มอิ่มกันไปแล้วเนาะกับแค่เพื่อนครับเพื่อนก็สามารถดูเต็มๆนะครับผมได้บนแอปพลิเคชันของ
เนาะ
วี ที วี นะครับใช่
ติดกระดิ่งไว้นะทุกคนตื่นขึ้นมาดู
หลายคนหลายคนอาจจะตกใจว่าเออทำไมลงช้าลงเร็วบางทีคือจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบเราต้องรอทางเขาปลดลิขสิทธิ์ด้วยมันก็อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะครับโอเควันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับฝากทุกคนกด
ไล
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบายจ้า
โอเคครับบ๊ายบาย
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ